แฟนคลับ Official
อยากได้เพียงเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป
โอเคนะครับผมทุกคนหลังจากที่เรารอดเอ่อจากเอ่อครูฝึกไอ้นั่นมาแล้วนะครับผมครูโค้ชฟิตเนสนะครับเราก็รอดมาได้เรียบร้อย
แต่ว่าเราก็ยังโอ้ยมันเดินเลยโอ้ยมันคือ
เราไม่ไหวแล้วครับเราต้องการสาวมากเลยตอนเนี้ยคือเราต้องการไปหาสาวนะครับแต่เราก็
ไม่ว่าสาวชอบแบบนี้
หรือเปล่านะครับผมเราต้องหาครูเราต้องหาคนที่
ใช่ตรงกันเขาเรียกว่าท้ายตรงกันใช่ไหมเออ
โอ้ยพูดเหมือนมีสปอนเซอร์เข้าแต่ไม่ว่าไม่มีนะครับทุกคนก็แบบว่า
เออหาคงหาคุมจะเข้าก็เข้าได้
รอต่อยตึงทั้งหลายว้าวติดต่อได้เลยนะจ๊ะ ไอ้เหี้ยขายของตัวเองซะแล้วทุกคนครับคือเราอยากได้แอปมากเลยไม่รู้ว่าจะมีแอปหาคู่ดีๆไหมอ่ะฮะมีใครแนะนำได้บ้างลองไปถามคนแถวนี้ดีกว่าดูซิว่าคนแถวนี้มีอะไรให้ถามโอ้ยมันไอ้พุทธิไปไหนอ่ะพุทธิไม่อยู่อ่ะไอ้เหี้ยมันไปไหนกันมันชอบหายไปนะทุกคนไอ้เนี่ยเออคือแอปหาคู่เราก็น่าจะต้องในโทรศัพท์ใช่ไหมแต่รู้สึกว่าเมืองนี้จะไม่มีโทรศัพท์นะครับทุกคนเราต้องใช้คอมนะคะเฮ้ยนี่อะไรวะเฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแวบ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 ใครวะเดี๋ยวดูหน้าตาก่อนเอ้าไปไหนวะ เมื่อกี้เสียงใครหัวเราะกูได้ยินอยู่นะ อ้าว ไอ้เหี้ยมันทำอะไรอยู่วะมันทำอะไรไอ้โดนลงมาทำไมฮัลโหลมันทำไม เร็วๆบอกกูไอ้การมานี่ก่อนไอ้การการมีแอปแนะนำหรือเปล่าแนะนำไหม มานี่ก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามาดีๆเข้าทางนู้นทางนู้นขอร้องขอร้อง ไอ้เหี้ยบินเลิกแล้วอ่ะ
ผมตึงกี่ตัวผมตึงกี่ตัว
อ๋อมีแอปดีๆแนะนำไหมแบบว่าเออแบบ
อืม
พวกหาคู่อะไรเงี้ยมีไหมมีไหมมีไหมในคอมในคอมอ่ะลิงก์หาคู่เว็บหาคู่อ่ะ
มี มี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  เอช ที ที พี เอสดอท
นะ
คอม
เลยไปแล้ว
พี่ผมไม่ไหวแล้วพี่เออ
เอออะไรเอ้ยอะไรไม่ไหวแล้วโอ้ย
อ๋อ
การ
พี่แดก
ไอ้เหี้ยเหม็นหึงเลย
โอ้พี่อันมานานพี่โอ้โหพี่ขอบคุณมากเลย
ไอ้
แอปขาทูต้องโอ
โอ้
ดอท คอม ไปแล้ว
ไม่ใช่สปอนเซอร์กูไม่ได้เข้าไอ้สัตว์เลยถ้าเขาเข้าเมื่อไหร่ค่อยพูดนะเฮ้อ
นี่เราหมุนกี่แล้ว
เป็นโอมาก็ได้โอมาโอมา ดอท คอม เมื่อกี้ขึ้นตูดอีกแล้วอ่ะไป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 เฮียโอ้ยเหม็นเหม็นเหม็นทุกคนเหม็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 นไอ้เฮียเราเอาอะไรมาปิดให้หน่อยดีปิดนี้ให้หน่อยเนี่ยปิดกระจกให้หน่อยเร็วเออเอาเอาเหมือนเดิมนะโอ้ยเหม็นเฮียใครมาเข้าห้องกลัวทุกคนโอเคทุกคนเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ โอมา ดอท คอม ใช่ไหมโอเคเราต้องค้นนะครับผม โอมา ดอท คอม
ใช่เหรอพี่เอาเอาคอมมาโอ้
เออเออ อะไรเนี่ยไหนเอ้าเอามาทำอะไร
เอาอ้วนมาไงพี่
กูจะหาคู่ไปไปไปออกออกออกไปออกไปออกไปเลยเฮ้ยอะไรโอ้โหปิดประตูอีกเหม็นที่ผายเลยเฮ้ยทุกคนเราทนเหม็นเพื่อหาคู่เหรอโอเคอันดับแรกก็ต้องใส่ไทป์ของเราก่อนที่เราต้องการนะครับทุกคนโอเคใส่ไปเออ
เออเออพี่
ชอบหมีอะไรอะไรชอบหมีอะไร
โคนเหรอ เออใครเนี่ย เฮียเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเรา
เฮ้ยทุกคนที่เราเจอสาวเนี่ยคนแรก
อุ้ยอะไรเนี่ยเฟิร์สไม่ใช่เฟิร์สเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาได้ไงวะน่ะอะไรอะฮะเอ้ยทุกคนมันไม่ได้อยู่ในจอคอมแล้วมันอยู่ในนั้น
รักนะคะสัตว์หล่อรักนะคะ
เอ้ยนี่มีเสียงด้วยไอ้เหี้ยมีเสียงด้วยโอเคเราเลือกคนนี้เลยทุกคนเอาไหนเอาไปไหนแล้ววะเอ้า
เมื่อกี้ผมว่าอะไรผมว่าอะไรไหนไหนนี่กันจะได้ดูว่า
ตรงตรงกับเราไหมอ่ะเธอ เออเออจะ
อ้าวพี่สวัสดีครับ
เออเออเออไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปหาสาวที่เรา เป็นอะไรเหี้ยอ๋อ เออใช่หลังจากที่เรานัดกันแล้วเราต้องโทรไปหาใช่ไหมโอเคก็เดี๋ยวเราใช้คอมเราเอ้ยใช้อะไรโทรไปเดี๋ยวเฮ้ยมันวางโทรศัพท์อยู่บ้านภูริดะครั้งที่แล้วอะมันไม่มีแล้วว่าโทรศัพท์ไปไหนวะไม่เป็นไรเราใช้คอมนี้แล้วกันเนาะจะได้นั่นโอเคมาใช้คอมเพื่อติดต่อเหรอเออโอเคโอเคมามากดเบอร์ปั๊บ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 ศูนย์ปั๊บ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 เออฮัลโหลครับ อะไรหยุดอะไรมันไม่มีคอมไอ้โง่มันไม่มีคอมอะไรมันไม่มีคอมไอ้โง่มันไม่มีคอม
เอาไม่มีคอมเหรอพี่
เอ้ยเอ้ยออกไปก่อนออกไปก่อน เออเออตู้ตู้ตู้
ไม่มีคอมเหรอเฟกเรือเฟกเรือบอช่างว่าเรืออยู่แล้ว
อะไร
ไม่มีคอมซื้อคอมอะไรป้าป้า
เออหยุดหยุด กูกูกูจะหาสาวคุยคุยกับสาวก่อนโอเคไหมหยุดก่อนนะโอเค
แกคอมแกคอมแป้
คุยคุยกับสาวก่อน โอ้ยไอ้เหี้ยทุกคน จะได้เจอสาวไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราโทรหาสาวนะครับทุกคนตุ๊ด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 ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
โอ้ยทุกคนที่ทำไมเสียงมันแปลกๆวะเออเอออันอันนี้ใช่หัวเขียวในแอปโอมาหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะทำไมคะ
ทำไมคุณหน้าตาคล้าย firstjungth เลยครับ
อ๋อฉันฉันชื่อว่าเฟิร์สตุงตังค่ะ
อ๋อเฟิร์สตุงตังอ๋อเป็นพี่น้องครับหรือว่าไม่รู้จักกัน
ค่ะ เออจักค่ะ
ฮะไม่รู้จักชื่อคนเหมือนกันหน้าก็เหมือนกันนี่ยังไม่รู้จักได้ไงวะโอโอเค
ค่ะ ฮะใครคือเฟิร์สตัวคะ
เออโอเคครับโอเคครับสุดสวยเออแล้วนี่อยู่แถวไหนครับเนี่ยอยู่แถวไหนครับเนี่ย
อ๋อค่ะ อยู่สวนสาธารณะ
เอาไปไปตอนนี้เลยแม่
ได้ค่ะ
เออ
มาเลยเสียนเงียบ
เฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรนะครับเมื่อกี้ขอขอเคลียร์เออไม่สุภาพเลยนะครับ
วางละ ตีตีตี
วางแล้วเหี้ยอะไรควายเหี้ย โอ้ย ฮะ
ออกมา
อะไรอะไรเอ้ยเอ้าระเบิดของมึงเนี่ย
พี่อย่าปุ่มทำไมพี่
มึง มึงทำระเบิดมาทำไมไอ้เหี้ย้
โอ ไม่ทำพี่เฟกเรียกเฟกเรียกหมอ
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ แล้วสับอะไรโอ้ย
โอ้โหเสียงดังไอ้เหี้ยเสียงดังไอ้ควายโอ้ อะไรเนี่ยห้องกูเมื่อไหร่จะใช้ได้ไอ้เหี้ยเก้าอี้ลอยฟ้าโอ้
โอ้ยงบไม่มีประมาณงบซ่อมอะนะไม่มีงบประมาณซ่อมไอ้เด็กขี้อ่ะเอาเงินมาดิ
ไม่มีงบซ่อมกูถามจริงโอ้ย
พูดเดี๋ยวกับกูรวยเลยเนาะไหนยอด
อย่าเรียกกูยอดได้ไหมเนี่ยแล้วกูขอร้องล่ะ
ยอดอีกแล้ว ใครเรียกว่า
พาเพลิน
โง่ไอ้ควาย
ยอดซาพาเพลิน ไวเอ็ม
อะไรพูดอะไรพูดวะ
หมูบักหรือเปล่าครับรีตอมอด้วยนะครับ
อะไรมึงเออเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปหาสาวเขาบอกอยู่สวนสาธารณะใช่ไหมหุ้ยคนดึกๆแบบนี้โอ้โห ได้เวลาเย้ เอาละเอาละหลังจากที่ฝึก twerk มาหนักหนาได้ใช้แล้วไหนวะเฮียเอ้าอยู่ไหนอะ
หาเจอสิขาหน้าดีอ่ะ
ไอ้เลิกจะหายังไหนใบหน่อยเฮ้ยใบหน่อย
ในพุ่มค่ะในพุ่ม
ในพุ่มเฮ้ยในพุ่มในพุ่มไหนอะพุ่ม
พุ่มไม้ไง
พุ่มไม้พุ่มไม้หรือพุ่มน้ำเอาดี
พุ่มน้ำค่ะ
พุ่มน้ำโอ้ยเอาดีๆเอ้าไหนพุ่มน้ำทุกคนเดี๋ยวเราดูบ่อน้ำกลางสวนสาธารณะก่อนมีวะไหนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากที่เห็นในภาพ โอ้ยเหี้ยโอ้ยทำไมคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาคุยกันก่อนเลยคุณคุณ ทำไมทำไมทำไมคุณกล้ามใหญ่จังเลยอะคุณไปทำอะไรมา ทำไม
โอ้ไม่ได้ของพี่ค่ะ
เอาแล้วไม่เห็นในรูปไม่เห็นมีกล้ามเลยอะคุณ
เอากินเยอะค่ะกินเยอะค่ะเมื่อกี้เพิ่งกินน้ำไป
เมื่อกี้เมื่อกี้น้ำไป โคตรตัวใหญ่เลยอ่ะโอ้ไม่ตรงปกอ่ะคุณเฮ้ย
เอาคนก็ต้องบอกเหมือนกันนี่ก็ผอมพี่อ้วนเลย
เออใช่เหรอ เอ้าไม่ต้องปกคู่เลยเออเอ้ยอย่าบูลลี่กันดิโง่ผมผมยังไม่บูลลี่คุณเลยนะเฮ้อ
เดี๋ยวอ้วน ก็
เอ้ยเดี๋ยวอะไรคุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรเนี่ยคุณเป็นอะไรเนี่ย
โอเค
อ๋อเอ้ยคุณแต่งตัวคล้าย firstjungth มากเลยคุณเหมือน firstjungth มากเลยครับ
เอาเหมือนละคะ
ใช่ใช่อ่าเดี๋ยวเราเออทำไมคุณหัวบี้วะไอ้เหี้ยหัวโคตรบี้เลยแต่โอเคโอเคลาถือว่าถือว่าถือว่าไม่ตรงปกคู่เราเราลองไปดูใจกันหน่อยนะครับผม
ไม่รู้ค่ะ ค่ะค่ะทำหน้าเลยค่ะ
อ่า เดี๋ยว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  เดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผมตาฝาดหรือเปล่าผมขออนุญาตขยี้ตาก่อนนะครับโอ้ขออนุญาตก่อนขออนุญาตขออนุญาตโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขยี้ตานะครับผมโอเคโอเคเอ๊บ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 อ๋อ
เออ
โอเคเราขออนุญาตขึ้นไปก่อนอ่ะเอานี่ไงเออเหมือนเดิมแล้วโอเคผมน่าจะ
สวัสดีเลยค่ะ
ดูหนังเรื่องอะไรเนี่ยอะไรนะเรื่องอะไรนะอะไรนะที่พุดินบอกเรื่องอะไรวะ
เรื่องไทยค่ะไทยแลนด์ค่ะ
เรื่องอี อ๋อโอเคโอเค
โอ้ย ค่ะ
อะไรเนี่ย
เอาส่วนนี้ให้ผมตัดพี่
โอเค
ไม่เหี้ย
อะไรอะคุณปิดทำไมปิดทำไมอะ
อ๋อมันมันแสงสว่างค่ะ
อ๋อคือคุณจะทำเป็น private ห้อง private ใช่ไหมครับ
ที่แมวไม่ใช่กุ้งอ่ะโอ้เปล่าค่ะ
คุณจะทำเป็นห้อง private ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะฉายหนังค่ะฉายหนัง
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคมาดูดูเลยครับดูฉายหนังนี้มีอะไร
เออเดินตัวเดินตัวโอ้โหกูแถวเล่น
ฮะ
โอเคค่ะขอทำรูปหนังก่อนนะคะ
ครับรูปหนังอะไรอ่ะไหนดูดิรูปอะไรของมันนะฮะรูปอะไรอ่ะเฮ้ยรูปอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร TikTok อ๋อ TikTok แน่เลยเออ TikTok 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 เฮ้ยเดี๋ยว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 กูไม่ใช่โอเคทุกคนเราไม่ดูหนังเรื่องนี้แล้ว
ใช่ค่ะติ๊กต็อกค่ะ ไม่มัน ออกติ๊กต็อกค่ะ
ใน TikTok TikTok ที่อะไรเป็นกันอ่ะฮะอ๋อ TikTok สองด้านเหรอครับหรือยังไง
ใช่ค่ะผสมกันเลยค่ะ
อ๋อ TikTok ไอ้เหี้ยทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไม่ดูเราไม่ดูโอเคเดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีหนีจากที่นี่นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดีกว่านะครับ หนีแล้วหนีแล้วทุกคนน่าจะยังไม่รู้นะ
คนหนีออกจากโรงหนังประกาศ
เอ้ยมันดึงแล้วกลับมาไอ้สัส อะไรเนี่ยเอ้ยมันดึงไปเรื่อยๆเลยอย่าดึงนี่อย่าดึงดึงอย่า
อ๋อ พี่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 
อะไรอะไรอะไร
เอาจริงพี่ไม่ได้ตาฝาดหรอกนะ
อะไรอะอะไร
หันหลังมาสิ
ทุกคนเดี๋ยวเราหนีก่อนดีกว่าเนอะ เสียงโคตรดัง
อืม
พี่จ๋า
คือคือคือให้กูพูดเลยจะอื้ออย่างเดียวเลยเฮียโอ้โห ไอ้เฮียโอ้โหโดนแม่ด่าไปดิโง่
แฟน นานๆพอจะได้ไหมให้เธอเป็นคนแฟนนานๆไม่ให้ไปไหนจะตั้งใจรักเธอให้ดีหมดชีวิตที่ฉันมี จะให้กับ